สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนเริ่มกลายสภาพจากโทรศัพท์มือถือธรรมดาเป็นคอมพิวเตอร์เล็กๆในมือเรา ก็ทำให้เราได้พบเห็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ แปลกๆ มากมายนะครับ ถ้าเข้าไปที่เว็บ แพ็กสโตร์ ดอท แอนวิล ดอท เน็ต คุณจะเห็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อหรือว่าสั่งงานด้วยมือถือหลายชนิดเลยครับ มีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ตามบ้านอย่างหลอดไฟ ตัวล็อกประตู นาฬิกาข้อมือไฮเทค ที่วัดอุณหภูมิปรุงอาหาร ถุงมือซ้อมกอล์ฟ สายข้อมือบอกเวลา เครื่องชั่งน้ำหนัก ตัววัดการเต้นหัวใจ หรือแม้แต่ว่าอุปกรณ์วัดน้ำตาลในร่างกายครับ แต่ว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ผมจะให้ดูนี้ไม่ได้เป็นแค่สิ่งอำนวยความสะดวก แต่เป็นถึงแสงสว่างความหวังในชีวิตให้คนคนหนึ่งได้เลยครับ นั่นคือขาเทียมไฮเทคที่เชื่อมต่อกับมือถือสมาร์ทโฟน ช่วยก้าวข้ามความจำกัดให้กับหญิงพิการนักกีฬาพาราลิมปิกคนนี้ครับ จนเธอแทบจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ แม้แต่การออกกำลังกายอย่างในภาพนะฮะ เธออยู่ในฟิตเนสนะครับ หรือว่าการแต่งตัวสวยออกจากบ้าน อย่างเช่นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งแอปในมือถือจะสื่อสารกับกลไกในขาเทียมครับ สามารถสั่งงานได้หลากหลายตามกิจกรรมที่ต้องทำ และยังคอยวิเคราะห์บันทึกข้อมูลการเคลื่อนไหวไว้ด้วย ที่น่าสนใจกว่านั้นคือชายนักประดิษฐ์ผู้อยู่เบื้องหลังครับ สามปีก่อนเขาเสียขาไปข้างหนึ่ง ทำให้วิศวกรซอฟต์แวร์อย่างเขาหันมาใส่ใจทุ่มเทความมุ่งมั่น พัฒนาแอปพลิเคชัน มาผนวกกับสิ่งประดิษฐ์ของเขาช่วยทำหน้าที่เสริมส่วนที่ขาดหายไปให้กับตัวเอง แล้วคนอื่นๆได้อย่างน่าทึ่งนะครับ จนบริษัท Apple ต้องถ่ายทำเป็นสารคดีมาเผยแพร่อย่างที่เห็นนี้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเทคโนโลยีนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์เพื่อก้าวข้ามความจำกัดนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนเลยนั่นคือความคิดแง่บวกและกำลังใจครับช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะซัมซุงเปิดตัวตระกูล Artist ที่มีทั้งมือถือ แท็บเล็ต แล็ปท็อป ยันคอมตั้งโต๊ะ ตระกูลนี้มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows แปด ค่ะ และยังแนะนำสมาชิกใหม่ของ Galaxy เอส สี่ อย่างเจ้า Galaxy เอส สี่ Mini แต่ที่ฮือฮาที่สุดคือไส้ซิ่ง ที่สามารถเอาจอมือถือมาอยู่บนจอคอมได้ หรือจะย้ายเมาส์จากคอมไปที่มือถือก็ได้ค่ะ ลองเล่นกันหรือยังคะกับ Instagram ของ Facebook ที่เปิดให้อัพภาพวิดีโอได้ถึง สิบห้า วิ งานนี้ทำให้แอป Vine ภาพวิดีโอ หก วิของ Twitter ต้องออกมาขยับแล้ว
สาระไอทีอย่างนี้มีให้ชมย้อนหลังนะครับ แค่เข้า YouTube พิมพ์ MCOT DOT NET ครับ ส่งท้ายกันด้วย ไอทีเด็ดครับ สวัสดีครับ ใครอยากรวยแอปนี้ช่วยได้ครับ Start to Invest เป็นแอปของกลต.ช่วยให้คุณเริ่มต้นวางแผนทางการเงินในชีวิตอย่างมั่นคง โดยให้คุณตั้งเป้าหมาย แล้วแอปก็จะชี้แนะหนทางเลือกที่น่าสนใจ แบบคำนวณให้ละเอียดยิบว่าควรจะลงทุนเพิ่มเติมอย่างไร กับหุ้นหรือกองทุนใด และมีความเสี่ยงอย่างไรโหลดมาใช้กันเลยนะครับ Start to Invest ฟรีทั้งบน iOS และ Android